จัดให้ตามคำขอนะครับกับรถ7ที่นั่งหรือรถครอบครัวงวดหลักพันไม่ถึงหมื่นครับพี่ผ่อนเริ่มต้น 4,000 กว่านะครับถ้าซื้อสดก็ 40,000 กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับนะเงื่อนไขนี้เฉพาะ4คนแรกที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์อะไรก็ได้ถ้าคิดไม่ออก4เข้ามาเลยครับพี่ นะครับอ่ะคันแรกครับพี่ก็ isuzu Mu 7คันนี้นะครับโคตรสุดผมบอกเลยรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้ออกใหม่ได้ดาว 200,000 ผ่อนเป็นหมื่นแต่วันนี้ครับพี่มาพร้อมโปรโมชั่นนะครับไม่ต้องดาวไม่ต้องเสียดอกเบี้ยไม่ต้องเติมน้ำมันครับพี่ นะป๊อปจ่ายให้ทุกอย่างเลยลูกค้าจ่ายอย่างเดียวครับจ่ายเงินออกรถแค่ 1,000 บาทคันนี้ครับพี่ปีแรกงวดจะอยู่ที่ประมาณคันนี้นะ 5-6,000 หลังจากนั้นก็อยู่ประมาณ 9,000 นะครับถึง 10,000 ประมาณนี้ครับพี่นะครับถ้าคุยเรื่องของเงินสดครับออกใหม่1.4 ล้านวันนี้ผมกระหน่ำให้ครับพี่400,000 กว่าบาทครับถูกลงเป็นล้านเฮ้ยนะครับเดี๋ยวบางคนจะบอกว่าเฮ้ยถูกขนาดนี้รถมีปัญหาหรือเปล่าทุกคันการันตีนะครับนี่ผมป๊อปอายสามเหลี่ยมออโต้จดจำเบ้าหน้าผมไว้ครับทุกคันการันตีไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับมาสักคันถ้ามีเอามาคืนนะผมบอกเลยและไม่ว่ารถจะเก่าขนาดไหนนะครับถ้าเป็นรถของบริษัทผมนะครับรับประกันจากศูนย์2 ปีครับพี่มีปัญหาเข้าศูนย์เลยครับ บอกแล้วครับเป็นไงไม่ว่ารถจะเก่ายังไงเงื่อนไขยังเหมือนป้ายแดงเหมือนกันจะหนักจะเต็มครับ นะแต่คันนี้ขายไปแล้วนะครับคันนี้เป็นรถบ้านฝากขายนะคันต่อไปครับพี่เชฟโรเลตเทเบเซอร์ครับไซส์ใหญ่อีกแล้วเหมือนเดิมครับออกใหม่1.4 ล้านเหลือแค่400,000 กว่าบาทครับพี่เหมือนเดิมครับรถพวกนี้ผมบอกเลยพี่ไปออกใหม่เนี่ยใช้เงินประมาณ200,000ผ่อน 20,000 อยู่แล้วนะครับแต่เหมือนเนี่ยโปรเหมือนที่ผมบอกครับไม่ต้องจ่ายดาวไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยไม่ต้องจ่ายน้ำมันผมจ่ายให้ทุกอย่างครับพี่นะพี่จ่ายอย่างเดียว 1,000 บาทออกรถเหมือนเดิมคันนี้งวดเท่าไหร่ 5,000 เหมือนเดิมครับปีแรกปีต่อไปก็ประมาณ 9,000 10,000 very good นะครับผมนะตามนั้นเลยครับเทเบเซอร์สวยๆครับตัว LT ไปต่อเนื่องเลยครับพี่นะครับนี่ครับมาจัดกันต่อที่ Mitsubishi Pajero ครับเป็นอีกคันนึงเป็นไงสวยปะ เหมือนเดิมครับคันนี้เหมือนกันออกใหม่1.4 ล้านวันนี้เราขาย 400,000 กว่าบาทนะครับผมนะเหมือนเดิมครับโคตรสุดเหมือนเดิมนะคันนี้ก็งวดไม่ถึงหมื่นเหมือนกันครับสำหรับ Mitsubishi Pajero นะครับผมนะคันต่อไปครับพี่ Honda Freed ครับตัวนี้ก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับ โคตรคุ้มอ่ะออกใหม่ประมาณ 900,000 ตัวนี้ save จากป้ายแดงไป 50% เลยครับจาก 900,000 save 50% คือ
400,000 กว่าบาท
โอ้โห 400,000 กว่าบาทครับพี่นะออกใหม่ดาว 2-3 แสนผ่อนเป็นหมื่นนะเหมือนที่บอกครับมาหาผมวันนี้คันนี้นะ ผ่อนปีแรก 5-6,000 ปีหน้าเท่าไหร่ 8-9,000 บาทครับลูกค้า very good นะครับและนี่เลยครับพี่มาจัดให้ครับอเวนซ่าทั้ง2คันออกใหม่ 600,000 กว่า เหลือ 300,000 กว่าบาทครับพี่ตัวนี้บอกเลยนะถ้าไม่ดาวนะครับงวดเป็นหมื่นนะถ้าออกใหม่มาหาผมวันนี้ครับงวดเริ่มต้นอยู่ที่ 4-5,000 กว่าบาทเองปีแรกงวด 4-5,000 หลังจากนั้นเท่าไหร่แพงไหม 6-7,000 ครับผม กับอาวันซ่าครับบอกแล้วรถ7ที่นั่งครับวันนี้จัดให้จุกๆนะครับตามสโลแกนไม่ถึง หมื่นนะครับผมนะและเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้ารอติดตามชมเลยนะครับกับรถ7ที่นั่งหมื่นกว่าไม่ถึง 20,000 แบบออเดอร์แบบเบาๆนะครับว่ามีคันไหนกันบ้างก็แถมนะครับ ปาเจโร่ครับฟอร์จูเนอร์ครับ หมื่นกว่าไม่ถึง 20,000 แล้วก็ได้เงื่อนไขเหมือนกันก็คือไม่ต้องดาวไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับพี่จ่ายแค่ 1,000 บาทออกรถได้เลยที่เหลือผมจ่ายให้นะครับไม่ว่าคันไหนก็ตามผมจ่ายดาวให้ 10% 100,000 ทุกคันนะพวกนี้ผมจ่ายดาวให้ 100,000 ทุกคันนะและดอกเบี้ย1 ปีผมจ่ายให้เลยพี่ไม่ต้องจ่ายและสุดท้ายครับผมจ่ายน้ำมันให้ตลอดทั้งปีครับพี่เดือนละ 4,000 เงื่อนไขนี้ใครอยากได้นะครับ4คนแรกเท่านั้นนะครับที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์อะไรก็ได้ครับแต่คิดไม่ออกคอมเมนต์เลข4เข้ามาเลยและโทรมาที่เบอร์ 097 939 3944 หรือ add ไลน์ไปที่ @popak อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและกดหัวใจสามเหลี่ยมออโต้หรือชื่นชมผลงานส่วนตัวผมนะครับบ๊ายบายสามเหลี่ยมออโต้สวัสดีครับ